วันนี้อันกุ๊กจะมาทำเมนูไข่ขยี้กุ้งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอันกุ๊กด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวัตถุดิบไข่ขยี้กุ้งมีอะไรบ้าง นี่นะคะ เราก็จะมีกุ้งสดนะคะ นี่ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ ขนาดเบอร์หนึ่งนะคะ ที่อันกุ๊กใช้ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะจะเป็นซอสหอย แล้วก็ผงปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วกุ๊กก็จะชอบใส่มะนาวในไข่เจียวด้วยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีที่ตีไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไข่ขยี้กุ้งเนี่ยทำกันยังไงนะคะ เริ่มจากอันนี้เลยนะคะ เราก็จะตอกไข่ เหมือนเราทำไข่เจียวปกตินี่ เราจะมาปรุงในส่วนของไข่เจียวค่ะ อืม แล้วเราก็จะใส่ตัวซอสหอยนะคะ ก็ผงปรุงรสนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะเปิดเตาไปด้วยนะคะ ให้มัน เริ่มร้อนนะคะ เปิดไฟไม่ต้องสูงมากนะคะ ลืมใส่มะนาวด้วยนะคะ อยากรู้เฉยๆว่า ทำอะไรอยู่ น้ำมันมันก็พอที่จะร้อนในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งเข้าไปเลยค่ะ ในความสุกของกุ้งนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบให้มันสุกมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอันกุ๊กกับบางลี่กิน บางลี่ชอบกินแบบของสุกๆนะคะ อันนี้กุ้งมันก็แบบพอมันโดนความร้อนแป๊บนึงมันก็จะสุกแล้วนะคะ เราก็จะ เอาไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ไปเลย ก็เริ่มทำการขยี้เลยค่ะ กลับไปกลับมาอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ ไข่ขยี้กุ้งแล้วนะคะ ประมาณนี้ เราไม่ต้องให้มันแห้งจนเกินไปนะคะ ให้มันแบบฉ่ำๆแบบนี้ประมาณนี้นะคะ นี่แล้วนะคะ คนชอบพริกไทยนะคะ เราก็สามารถที่จะเติมพริกไทยได้นะคะ นี่ หรือว่าซอสแม็กกี้อีกนิดนึงก็ได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นต้นหอมที่อันกุ๊กปลูกเองนะคะ อันกุ๊กก็จะเอามาโรยที่หน้าไข่ขยี้กุ้งสักนิดหนึ่งนะคะ อ่า นี่ เมนูง่ายๆนะคะ รวดเร็วทันใจนะคะ เราก็จะมากินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆนะคะในเพจของอันกุ๊ก Channel นะคะ ส่งน้ำพริกมาให้อันกุ๊กนะคะ ตอนนี้อันกุ๊กก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าใครส่งมานะคะ มันจะเป็นน้ำพริกไข่ปูชาวเลนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำพริกเนื้อปูชาวเลนะคะ แล้วก็จะมีไตปลาแห้งนะคะ อันนี้กุ๊กก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเครื่องแกงหรือว่าเป็นน้ำพริกนะคะ กินเปล่าๆได้ไหมอะไรก็มีโน้ตมาให้แอนกุ๊กด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะพี่แอนกุ๊กหนูเป็น เอฟ ซี พี่นะคะ เลยอยากฝากน้ำพริกของที่บ้านไปให้ทานมีหลายเมนูเลยค่ะ ชาติเป็นยังไงติชมได้นะคะ น้ำลายไหล อืม จะบอกว่าเหมือนกินเนื้อปูล้วนๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนที่ส่งน้ำพริกมาให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอันกุ๊กด้วยนะคะ